มนุษย์สี่ประเภท มนุษย์ใดไร้ธรรมประจำจิต เฝ้าแต่คิดเบียดเบียนเพียรใฝ่หา เอาเงินทองของผู้อื่นเลี้ยงกายา พระองค์ว่าเป็นเปรตทุเรศนาน มนุษย์ใดไร้ธรรมประจำใจ ท่านว่าไว้เฉกเช่นเป็นเดรัจฉาน ไม่รู้คุณพ่อแม่ครูอาจารย์ มีสันดานชั่วชาติขาดปัญญา มนุษย์ใดมีธรรมค้ำจุนจิต เฝ้าควรคิดหาธรรมนำรักษา ทำดีบ้างทำชั่วบ้างบางเวลา พระองค์ว่าเป็นมนุษย์ตลอดกาล มนุษย์ใดใจเป็นเทพเสพความสุข ใครเป็นทุกข์เขาคิดช่วยด้วยสงสาร มีเมตตาปราณีเป็นสันดาน จิตชื่นบานอุเบกขาพาสุขใจ ขอทุกท่านควรคิดพิจารณา ว่าตัวข้านั้นอยู่ประเภทไหน ทำดีชั่วเรารู้อยู่แก่ใจ ไม่มีใครรู้เท่าเราคนทำ